พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าจงนำทสางเต็มขนาดมาไว้ในคลัง เพื่อว่าจะมีอาหารในนิเวศของเรา จงลองดูเราในเรื่องนี้ว่าเราจะเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์ให้เจ้า และเทการอวยพรอย่างล้นไหลมาให้เจ้าหรือไม่ เราจะกระจัดพวกตั๊กแตนให้แก่เจ้า เพื่อว่ามันจะไม่ทำลายผลแห่งแผ่นดินของเจ้า และผลองุ่นในสวนของเจ้าจะไม่ร่วง พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละ พี่น้องพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเป็นหัวใจของคริสเตียน หรือคนที่ติดตามพระเจ้านะคะเรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยต้องการให้เรามีชีวิตที่มั่งคั่ง มีชีวิตที่รุ่งเรือง ถ้าเราจะมองย้อนดูในพระคัมภีร์นะคะตั้งแต่ปฐมกาลเนี่ยเราจะเห็นว่าพระเจ้าอวยพรผู้คนของพระองค์นั้นเป็นคนที่มั่งคั่งมากนะคะตระกูลของอับราฮัมอิสอัคยาโคบ ทุกคนล้วนมั่งคั่ง แล้วก็มั่งมีจนเหลือเฟือนะคะลูกหลานของพวกเขาก็ มั่งคั่งเช่นเดียวกัน เป็นพระพรที่ตกทอดมา แต่สิ่งที่เราเห็นเคล็ดลับในการที่ได้รับความมั่งคั่งนะคะสิ่งที่อับราฮัมทำเป็นคนแรกเลยนะคะก็คืออับราฮัมเนี่ยถวาย10ลดนะคะคือ10ชักหนึ่งให้กับเมคีเซเดกซึ่งเป็นปุโรหิตในเวลานั้นนะคะแล้วท่านก็ให้ตลอดมา และแน่นอนว่าอับราฮัมก็สอนในการที่จะถวายกับพระเจ้า10ชักหนึ่งนะคะเพื่อรักษาความมั่งคั่ง มีบางคนถามว่าทำไมพระเจ้าต้องแบบมาขอเงินเราด้วยทำไมพระเจ้าไม่ให้เราฟรีๆทำไมพระเจ้าจะต้องให้เราเนี่ยถวาย พี่น้องพระเจ้าไม่ได้ยากจนนะแท้จริงแล้วในพระคัมภีร์บอกว่าคลังทรัพย์ทั้งหลายเงินทองทั้งหลายในโลก พระเจ้าทรงเป็นเจ้าของทั้งสิ้นนะ พระเจ้าเป็นเจ้าของทุกสิ่งในโลกนี้ พระองค์สร้างจักรวาล เพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่อยู่ในนั้นเป็นของพระองค์ทั้งสิ้น ทรัพย์สิน แร่ธาตุทุกอย่างนะเป็นของพระเจ้า แต่ทำไมพระเจ้าจึงให้เรานั้นต้องถวายนะ หนึ่งก็คือว่าการถวาย10ลดของเราเข้ากลับคืนคลังของพระเจ้า หรือกลับคืนสู่คริสตจักรของพระเจ้า เพื่อให้คริสตจักรของพระเจ้านั้น จะมีกองทุนในการที่จะดูแลคริสตจักรในการดำเนินงานบริหารคริสตจักร หรือในการทำพันธกิจต่างๆ สองก็คือว่าเพื่อ ชำระหัวใจของเรา นะคะเพราะว่า เรามักจะหวงบางสิ่งไว้จากพระเจ้า แต่เวลาที่เราอยากได้อะไรเราอธิษฐานพระเจ้าแบบพระเจ้าอวยพรขอนู่นขอนู่นขอนี่นะ พระเจ้าไม่ได้หวงพระเจ้าก็ชอบให้เราขอจากพระองค์นะการขอจากพระองค์คือเราวางใจในพระองค์แล้วเรายกให้พระองค์ที่จะเป็นผู้ที่ดูแลชีวิตของเรานะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย แต่ในทางถ้าเรานึกกลับกันนะว่าทำไมเราขอขอขอจากพระเจ้า แต่เวลาที่พระเจ้าขอจากเราบ้างนิดหน่อยทำไมเราหวงทำไมเรารู้สึกว่าเราให้พระเจ้าไม่ได้นะเพราะฉะนั้นการถวาย10ชักหนึ่งมันเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรานั้นคลายหัวใจของความโลภนะคะคือ พระเจ้าสอนให้เราในการที่จะรู้จักแบ่งปันให้กับผู้อื่นนะคะเพราะว่า ในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าผู้ที่ยิ่งแจกจ่ายก็ยิ่งมั่งคั่งนะคะนอกจากที่เราถวายกลับคืนให้พระเจ้าแล้วนะคะเราก็ยังดูแลผู้อื่นผู้ที่ขัดสนผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ นะคะการที่เราดูแล คนที่ขัดสนนะหรือคนที่ต้องการความช่วยเหลือพระเจ้าบอกว่าเหมือนกับเราให้กับพระองค์เหมือนกับเราให้กับพระเจ้าขอยืมนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราให้พระเจ้าขอยืมพระเจ้าคืนให้กับเราแน่นอนถ้าพระเจ้าไม่ได้คืนในขณะที่เรามีชีวิตอยู่สิ่งนั้นก็จะเป็นบำเหน็จที่ติดตามเราไปในแผ่นดินสวรรค์เมื่อเราจากโลกนี้ไปนะคะเพราะฉะนั้นการถวายสิบลดก็คือพระเจ้าต้องการให้เรานั้นมีจิตใจที่กว้างขวางเป็นการสอนนะคะให้เรานั้นรู้จักในการที่จะหว่านออกไปนะคะอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าการถวายของเราออกไปเป็นการที่เรากำลังปลูกเมล็ดพันธุ์ใหม่ลงไปเมื่อเราหว่านผลของเราออกไปเนี่ย 10% ใช่ไหมคะเวลาที่คนเกี่ยวข้าวเขาจะเก็บผลส่วนหนึ่งไว้เก็บเมล็ดข้าวส่วนหนึ่งไว้เพื่อที่จะเอาหว่านต่อในฤดูกาลหน้าเพราะเมื่อหว่านเมล็ดพันธุ์ออกไป1ถังเราจะเก็บเกี่ยวได้10ถังนะคะแต่มันจะต้องมีเมล็ดพันธุ์ที่เก็บไว้สำหรับในการหว่านเช่นเดียวกันนะคะ 10% ของเราเป็นเมล็ดพันธุ์ที่พระเจ้าต้องการให้เราหว่านในแผ่นดินของพระเจ้าเพื่อเราจะมีผลในการเก็บเกี่ยวในฤดูกาลต่อไปนะสิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของข้าพเจ้าเสมอเมื่อเราวางใจพระเจ้านะคะการที่เรายอมถวายสิบลดเนี่ยเท่ากับว่าเราวางใจพระเจ้านะมันเป็นการแสดงความเชื่อว่าเราเชื่อใจพระเจ้าว่า เราเชื่อใจพระเจ้าว่าเงินของเราที่เราถวายกลับคืนแด่พระเจ้าเนี่ยมันจะไม่สูญไปไหนแต่มันจะกลับมามากกว่าเดิมเสมอนะคะพระเจ้าอวยพรข้าพเจ้ากลับคืน7เท่า10เท่า100เท่านะคะ เป็นแบบนี้ตลอดทำให้ข้าพเจ้าวางใจนะว่าพระเจ้าไม่เคยเอาของเราฟรีๆสิ่งใดที่พระเจ้าบอกให้เราทำพระเจ้ามีพระพรไว้ให้นะคะมันเป็นพระพรของการเชื่อฟังพระพรของการไว้วางใจในพระเจ้าพระพรของการหว่านมันเป็นการที่เราเชื่อฟังพระเจ้านะคะพระพรของการเชื่อฟังมันก็คือเป็นผลดีมากมายที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะแล้วช่วงหลังถึงแม้ว่าพระเจ้าเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เราให้พระเจ้าพระเจ้าไม่เคยเอาของเราเปล่าๆพระเจ้าให้กลับคืนกับเราเสมอนะและมากกว่าที่เราให้กับพระองค์ด้วยนะเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงวางใจแล้วหลังจากนั้นเราก็ยังมีการถวายต่อเนื่องนะคะอย่างปกติเลยแต่หลังจากนั้นเราอาจจะไม่เห็นผลก็ได้เราอาจจะไม่เห็นผลแล้วเราจะรู้ว่าพระเจ้า ปกติเมื่อเราถวายปุ๊บเราจะได้กลับคืนปั๊บแต่พอช่วงหลังเราจะไม่เห็นสิ่งนั้นอีกนะคะเราจะไม่เห็นแล้วว่าเราถวายแล้วเราได้กลับคืนนะคะแต่เราก็ไม่หยุดไว้วางใจพระเจ้าเพราะเรารู้แล้วว่าเราเรียนรู้นะคะในช่วงต้นแล้วว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อเสมอนะคะเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้ใส่ใจว่าเมื่อทุกครั้งที่เราถวายเราจะต้องได้รับผลลัพธ์กลับมาทันทีนะคะข้าพเจ้าไม่ได้มองดูตรงนั้นแล้วแต่ข้าพเจ้ามองว่าทุกสิ่งพระเจ้าเก็บเป็นบำเหน็จไว้ให้กับเรานะคะแล้วหลังจากนั้นหลายปีที่เราไม่ได้เห็นผลที่มันกลับคืนมาทันทีแต่เรารู้ว่าพระเจ้ากำลังขยายยุ้งฉางให้กับเราพระเจ้าอวยพรเราแบบ ต่อเนื่องนะคะ แล้ววันที่เราต้องการใช้เงินมากพระเจ้าก็อวยพรให้เรามีเงินมากที่จะมาใช้นะมันเป็นการสะสมในคลังของพระเจ้านะเพราะฉะนั้นพี่น้องวางใจนะคะหลายคนเนี่ยหวงสิบลดมากนะไม่อยากถวายให้พระเจ้าเลยสมมติว่าเราได้เงินเดือนมา100,000อะโอ้โหตั้งถวายตั้ง 10,000 เงินมันหายไปอย่างชัดเจนมาก คือเงินมันหายไปอย่างชัดเจนมากมันหายไปเลยนะตั้ง 10,000 เหลือ 90,000 นะยิ่งแบบเงินเยอะตัวเลขมันยิ่งใหญ่นะคะที่มันจะหายไปแต่เมื่อก่อนเนี้ยเราจะมีรายได้แค่ 3,000 เราถวาย300มันก็ดูแบบไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะคะ พี่น้องพระเจ้าต้องการดูความสัตย์ซื่อของเรานะคะพระเจ้าจะเริ่มอวยพรเราในสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนเมื่อเราสัตย์ซื่อในการถวายพระองค์ก็จะทรงอวยพรใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะเพราะว่าเราไม่หวงสิ่งใดไว้จากพระเจ้าแล้วแล้วคนที่มีประสบการณ์กับพระเจ้านักธุรกิจมากมายนะคะที่ ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาถวาย90นะถวาย90แล้วเก็บไว้ใช้แค่10นะเพราะว่าแค่เก็บไว้10ของเขาก็มากมายเหลือเฟือแล้วนะเพราะว่าเขารู้ว่าพระเจ้าอวยพรเขาอย่างมากมายนะคะพี่น้องบางทีเราสงสัยว่าทำไมบางคนเนี่ยโอ้มาเชื่อพระเจ้าแล้วชีวิตรุ่งเรืองมั่งคั่งขึ้นรวยขึ้นแต่ทำไมบางคนยังยากจนยากจนนะคะ พี่น้องมันมีหลายเหตุผลที่ทำให้คนบางคนก็ยังคงยากจนอยู่นะคะแต่คนบางคนก็มั่งคั่งขึ้นเพราะนั้นสิ่งแรกเลยหัวใจแรกเลยก็คือว่า ท่าทีการใช้เงินของเรานะเมื่อเรามีรายได้เราจัดการรายได้ของเราอย่างไรเราถวายสิบลดอย่างที่พระเจ้าบอกหรือไม่นะคะข้าพเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องในอีกข้อหนึ่งนะคะพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่3ข้อที่9ถึง10นะบอกว่าจงถวายเกียรติแด่พระยาเวห์ด้วยทรัพย์สินของตนและด้วยผลแรกแห่งผลิตผลทั้งสิ้นของเจ้าแล้วยุ้งฉางของเจ้าจะเต็มด้วยความอุดมและบ่อย่ำองุ่นของเจ้าจะล้นด้วยน้ำองุ่นใหม่พี่น้องพระคัมภีร์พูดถึงการหว่านออกไปมากมายนะคะยิ่งเราหว่านยิ่งเราแจกจ่ายเรายิ่งมั่งคั่งแต่คนที่หวงไว้ก็ยิ่งยากจนลงมันจะมีวิญญาณของความยากจนนะคะแต่ถ้าเราเป็นคนที่ใจกว้างขวางเรามีวิญญาณของความมั่งคั่งเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีจิตวิญญาณของความมั่งคั่งเราจะจนไม่ได้นะเพราะว่ามันจะไปในแนวในทิศทางเดียวกันนะคะเพราะนั้นพระคัมภีร์สุภาษิตก็บอกเรานะว่าจงถวายทรัพย์สินนะคะผลิตผลแรกของทั้งสิ้นของเรานะนอกจากถวายสิบลดแล้ว ยังมีผลแรกด้วยที่พระเจ้าเรียกให้เราถวายสมมติว่าเราเริ่มต้นธุรกิจของเราสมมติว่าเราเปิดร้านนวดใช่ไหมคะเราเปิดร้านนวดเรามีรายได้กำไรก้อนแรกมาถ้าเราวางใจพระเจ้านะคะเราสามารถจะถวายกำไรแรกของเราเนี่ยให้กับพระเจ้าทั้งหมดเลยหรือบางคนนะคะทำสวนทำไร่ แล้วผลผลิตผลแรกเลยสมมติว่าทำไร่กล้วยนะคะเพราะนั้นผลผลิตแรกที่เป็นกล้วยออกมาเนี่ยเขาจะถวายทั้งหมดแด่พระเจ้านะคะเพราะว่า เมื่อเราถวายแด่พระเจ้านะคะเราเห็นพระพรนะว่าพระเจ้าจะชำระส่วนที่เหลือของเรานะชำระให้พ้นจากคำสาปแช่งทั้งหลายแห่งความยากจนนะคะมันจะทำให้ผลผลิตที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้น มากมายกว่าเดิมนะคะเหมือนพระคัมภีร์ที่บอกว่าเมื่อเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยทรัพย์สินของเราหรือด้วยผลแรกแห่งผลิตผลทั้งสิ้น พี่น้องยุ้งฉางของเราจะเต็มด้วยความอุดมนะคะบ่อย่ำองุ่นของเจ้าจะล้นด้วยน้ำองุ่นใหม่บัญชีธนาคารของพี่น้องก็จะเต็มล้นไปด้วยเงินในบัญชีมากมายใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดยิ่งใช้ไปเอาเงินมาจากไหนอีกแล้วทำไมมันได้มาง่ายจังนะเพราะว่าพระเจ้าอวยพรยุ้งฉางของพี่น้องนะเมื่อเราเชื่อฟังในเรื่องของการเงินเพราะว่าหลายคนเนี่ยยกให้เงินเป็นพระเจ้าของเขาแต่พระเจ้าไม่ได้อยากให้เงินเป็นพระเจ้าของเรานะคะพระเจ้าเป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียวในชีวิตของเราเงินทองเป็นส่วนประกอบที่พระเจ้าให้เราในการที่เราจะดูแลชีวิตตัวเองในการที่เราจะ มี ผลผลิตในการที่จะหว่านออกไปอีกนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเราต้องจัดสรรในการเงินของเราบางคนบอกว่า ก็แต่ละเดือนฉันทำงานมาฉันเป็นคนกินเงินเดือนเงินเดือนไม่เคยเหลือเลยอ่ะนะ พี่น้องเราไม่เคยเหลือแล้วเราไม่ถวายมันยิ่งทำให้เรายากจน พี่น้องข้าพเจ้าหนุนใจพี่น้องนะคะเพราะว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับข้าพเจ้ามาก่อนนะว่า เราไม่อยากถวายเราโกงทสางของพระเจ้าเพราะเรารู้สึกว่าพระเจ้ารายจ่ายของลูกเยอะแยะมากมายหนี้ของลูกก็ยังตัดไม่หมดเลยแล้วพระเจ้าท้าทายข้าพเจ้าอย่างเป็นส่วนตัวนะว่า ให้ถวายให้พระเจ้าก่อนทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายนะแล้วเมื่อข้าพเจ้าทำตามพี่น้องรายจ่ายที่ว่ามันมีอยู่นะรายจ่ายมันก็ไม่มีอีกนะพระเจ้าอุดถุงก้นรั่วให้กับเราทำให้เรามีเงินเหลือเก็บจากที่ตอนแรกเราคิดว่าเราจะไม่ให้พระเจ้าเพราะเราไม่มีเงินเก็บแต่เมื่อเราให้พระเจ้าก่อนนะคะ เรากลับมีเงินเก็บมันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะมันเป็นการอัศจรรย์ของการเชื่อฟังและการไว้วางใจพระเจ้าการที่เรายึดมั่นในพระวจนะของพระองค์พี่น้องชีวิตของคริสเตียนเป็นการกระทำที่สวนทางกับความคิดของโลกเสมอเราเดินในมิติของความอัศจรรย์นะคะเพราะฉะนั้นอย่า คาดเดา อย่าประเมินผล ด้วยสติปัญญาของมนุษย์อย่าประเมินสถานการณ์ด้วยสายตาของมนุษย์หรือด้วยความคิดของมนุษย์หรือประสบการณ์ที่เราเคยมีนะคะ แต่เราประเมินสถานการณ์ผ่านพระวจนะของพระเจ้าผ่านการท้าทายของพระเจ้าและเราจะเห็นการอัศจรรย์เราจะเป็นคริสเตียนที่เดินอยู่บนการอัศจรรย์นะคะไม่ใช่คนที่มีความเชื่อธรรมดานะคะแต่เป็นความเชื่อที่เดินอยู่การอัศจรรย์ทุกวันนะคะ เพราะนั้นสิ่งแรกถ้าเราอยู่ในคำสาปแช่งของความยากจนสิ่งแรกเลยคือให้ดูว่าเราถวายสิบลดถูกต้องต่อพระเจ้าหรือไม่นะคะสิ่งที่สองก็คือมาดูรายได้ของเรานะคะแหล่งรายได้ของเรานั้นมาจากไหนเพราะว่ามันมีรายได้บางอย่างที่นำคำสาปแช่งเข้ามานะคะอย่างเช่น รายได้ที่มาจากการเล่นหวยนะอาจจะเขียนหวยใต้ดินเป็นหวยเป็นอะไรก็ตามนะคะพี่น้องเห็นไหมคะว่ามีคนมากมายนะคะคนส่วนใหญ่ที่ถูกหวยมาแล้ว เงินอยู่แป๊บเดียวมันก็จะสูญหายไปหมด บางคนเนี่ยพี่น้องมีข่าวลงนะคะถูกหวยมาแต่กลับต้องไปผูกคอตาย ไม่ได้ใช้เงินหรือบางคนเนี่ยได้เงินมาจากถูกหวยมานะถูกยืมถูกโกงไปหมดจนในที่สุดก็ไม่เหลือพี่น้องเงินเหล่านี้นะคะเป็นเงินของความบาปเป็นเงินที่นำคำสาปแช่งเข้ามาในกระเป๋าของเรา เป็นเงินที่ตรงกันข้ามนะคะเงินที่เราถวายสิบลดให้พระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จะทรงชำระเงินให้สะอาดแล้วเงินทั้งหมดที่เหลืออยู่ของเรานั้นก็จะสะอาดและบริสุทธิ์แล้วไม่ว่าเราจะลงทุนทำอะไรเงินนั้นก็จะออกไปแล้วก็เกิดดอกออกผลมากขึ้นนะคะแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเงินนั้นเป็นเงินที่ไม่บริสุทธิ์เป็นเงินที่ไปเก็บดอกมานะไปได้มาจากความเดือดร้อนของผู้อื่นเป็นรายได้ที่มาจากการทำธุรกิจสีเทาเป็นรายได้ที่มาจากการดูหมอการ ร่างทรงต่างๆเป็นรายได้ที่มาจากความมืดนะคะ พี่น้องมีคำสาปแช่งตามมากับเงินเหล่านั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เงินเหล่านั้นเข้ามาถึงกระเป๋าของเรานะคะมันจะทำให้ทรัพย์สินที่เหลืออยู่ของเรานั้นร้อนแล้วก็เป็นมลทินไปด้วยเพราะฉะนั้นมันจะไม่เหลือดีนะคะพี่น้องเงินเหล่านี้มันไม่ได้มาเปล่าๆแต่มันแลกมาด้วยกับคำสาปแช่งที่มาจากผู้คนนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกว่าวันหนึ่งที่เงินเหล่านี้มันจะสูญหายไปแล้วมันอาจจะไม่ได้เกิดในยุคของพ่อแม่นะคะแต่มันอาจจะตกไปถึงยุคของลูกหลานถ้าเราเป็นลูกหลานในตระกูลของเรามีแต่ความยากจน ทำเงินเท่าไหร่ก็ไม่เหลือมีแต่รายจ่ายมีแต่ภาระหนี้สินพี่น้องมองย้อนกลับไปดูต้นตระกูลของเรานะว่าต้นตระกูลของเราเคยได้เงินมาจากอาชีพนี้หรือไม่นะมาจากเงินที่ไม่สะอาดหรือนอกจากเงินไม่สะอาดแล้วเป็นเงินที่โกงเข้ามาเลยนะเป็นเงินที่ยักยอกหรือฉ้อโกงเข้ามาก็เป็นเงินที่ไม่สะอาดเช่นเดียวกันนะเพราะนั้นเราต้องย้อนดูในสิ่งเหล่านี้ว่าเงินเหล่านั้นมาจากไหนด้วยนะคะแหล่งที่มาของเงินถ้ามาถึงยุคของเราแล้วเรารู้ว่าเนี่ยเราก็ทำถูกต้องต่อพระเจ้าทุกอย่างเราถวายแล้วแต่ทำไมเรายังเป็นหนี้ยังความยากจนพี่น้องให้เราย้อนกลับไปดูสิ่งเหล่านั้นแล้วเราสามารถที่จะตัดสัมพันธ์ยกเลิกแล้วก็รื้อถอนคำสาปแช่งที่ตกมาจากบรรพบุรุษได้ในเรื่องของการเงินนะคะประเด็นที่3ก็คือ ท่าทีการใช้เงินของเราเองนะคะบางครั้งพระเจ้าอวยพรแล้ว เราได้เงินมารายได้มากมายแต่ไม่รู้จักใช้นะไม่รู้จักใช้ไม่รู้จักการจัดระเบียบเงินก็สามารถหมดไปได้บางคนเนี่ยได้เงินเดือนเป็นแสนแต่ใช้ไปเป็นแสนนะสมมติว่าเงินเดือน 200,000 ใช้เดือนละ 300,000 นะคะติดของแบรนด์เนมติดของหรูหราฟุ่มเฟือย อย่างนี้โทษพระเจ้าไม่ได้นะอันนี้คือนิสัยการใช้เงินของเราเองเพราะนั้น นะคะการที่เรายากจน หรือการที่เราชักหน้าไม่ถึงหลัง พี่น้องเราต้องนั่งสำรวจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะไล่ดูทีละข้อเราสัตย์ซื่อกับพระเจ้าไหมสองเงินเนี้ยมันมาจากไหนรายได้ ถ้าเราได้มาอย่างสัตย์ซื่อบรรพบุรุษของเราเนี่ยทำอะไรมาบ้าง มันมีคำสาปแช่งในเรื่องการเงินตกทอดมาแต่กูลของเราหรือไม่3ท่าทีลักษณะการใช้เงินของเราเป็นยังไง หัวสูงรายได้ต่ำหรือเปล่านะพี่น้องข้าพเจ้าเชื่อสิ่งหนึ่งว่าเมื่อพระเจ้าเลี้ยงดูเรานะเรามีเหลือเฟือ แต่ เราต้องมีการใช้เงินที่ถูกต้องมีการวางแผน พระเจ้าไม่ได้ให้เรามาเพื่อจะใช้แบบอย่างฟุ่มเฟือยไร้สาระพี่น้อง แต่พระเจ้าให้ทรัพย์สินเรามา ให้เราอารักขานะคะเราต้องเป็นผู้อารักขาที่ดีด้วย นะคะถ้าเรารู้จักการอารักขาดูแลตะลันเป็นอย่างดีนะคะพระเจ้าจะเพิ่มพูนให้อีกนะคะพระเจ้าเริ่มให้เราน้อยๆเราต้องฝึกบริหารเงินที่เรามีนะคะให้มันเกิดผลมีหวานในย่านฝ่ายวิญญาณของพระเจ้า มีในการใช้ชีวิต มีในการช่วยเหลือกับผู้อื่น มีในการเก็บสะสมด้วยนะคะหลายๆจุดนี้เราสามารถทำได้พี่น้องนะคะ อย่าเป็นข้ออ้างว่าแบบรายได้น้อยแล้วไม่สามารถจะมีเงินเก็บหรือบริหารแบบนั้นได้ พี่น้องข้าพเจ้าอยากจะพูดให้ฟังว่าข้าพเจ้ารู้จักครอบครัวหนึ่งนะคะเป็นกรรมกรก่อสร้างนะคะมีแม่มีพ่อมีลูก แล้วก็มีลูกมีหลานอีกหลายคนมาก พี่น้องรู้ไหมเขาอยู่ได้ คน 6-7 คนเขาสามารถอยู่ได้ด้วยรายได้ของกรรมกรนะคะวันละ500เลี้ยงดูทั้งครอบครัว มีเงินเก็บด้วย โอ้โห มันเป็นไปได้ยังไง ในขณะที่แบบ คนอาจจะอยู่ในกรุงเทพ คนในเมืองที่มีรายได้เดือนละ 5-6 หมื่นกลับไม่มีเงินเหลือเก็บ เป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นพี่น้องมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินนะ มันอยู่ที่การบริหารเงินด้วยนะว่าเราบริหารเงินอย่างไรนะคะข้าพเจ้ารู้ว่าครอบครัวนี้ มีหลายคนมากในครอบครัว เป็นเงินเดือนของกรรมกรจริงๆ เพราะเขาทำงานก่อสร้างนะคะดูแลคนมากมายในครอบครัว มีทั้งลูกเล็กเด็กแดงทุกอย่าง แต่เขาบริหารเงินเก่งมากนะคะเขาเก็บเงิน แล้วก็อาหารการกินเขาไปเก็บเอา ไปตกปลาบ้าง ไปอะไรบ้าง เขากินอยู่แบบง่ายมาก ไม่ใช้ของฟุ่มเฟือยนะคะอยู่ก็อยู่แบบเพิงที่พักของแคมป์คนงาน แต่มีเงินเก็บ แล้วตอนหลังก็ซื้อรถกระบะได้นะ พี่น้องอันเนี้ยมันทำให้ข้าพเจ้าเห็นว่า เงินไม่ใช่ประเด็นว่าเงินน้อยหรือเยอะ แต่การบริหารให้เป็นเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญนะเพราะว่าถ้าเราบริหารเงินไม่เป็นนะถึงแม้ว่าจะได้มาเยอะมันก็จะไม่อยู่กับเรานานนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราพิจารณานะคะข้าพเจ้าอยากจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะว่า คำสาปแช่งแห่งความยากจนนั้นเกิดจากอะไรบ้างนะคะ 1เราไม่ถวายกับพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อนะคะเรามีใจที่ตนีทีเหนียวแล้วก็ไม่ช่วยคนอื่นไม่เคยหว่านในย่านของพระเจ้าเลย ไม่เชื่อฟังในเรื่องของการถวายทศางนะคะ บางคนอาจจะเชื่อฟังนะแต่ก็ไม่ได้เชื่อฟัง 100% นะขอพระเจ้านำพี่น้องในเรื่องนี้นะคะว่าเราควรจะถวายแบบไหนอย่างไรนะคะสองก็คือว่าคำสาปแช่งนั้นมาจากแหล่งรายได้นะคะคือแหล่งรายได้ของเรานั้นมาจากไหนเป็นเงินที่มาจากความบาปหรือเปล่าเงินที่มีคำสาปแช่งมานะคะเงินที่ได้มาจากอำนาจของความมืดนะคะเงินที่ได้มาจากการแลกเปลี่ยนฝ่ายวิญญาณนะคะมีนักร้องดังๆนะคะที่เป็นนักร้องเพลงล็อกเนี่ยมากมายพี่น้องเพลงล็อกเนี่ย มันเป็นเพลงที่ถวายซาตานนะคะซาตานเนี่ย เป็นนักดนตรีลูซิเฟอร์เป็นนักดนตรีนะคะเพราะฉะนั้นเขาเล่นดนตรีเขารู้จักดนตรีแต่เมื่อลูซิเฟอร์ตกลงมานะคะอยู่ในโลกนี้แนวเพลงของลูซิเฟอร์ก็กลายเป็นเปลี่ยนแปลง เป็นแนวของความเหมือนแบบล็อกรุนแรงดำๆดังๆนะคะมันกลับกลายเป็นความมืด จากที่เขาเป็นลูกของความสว่างนะคะเขาตกลงมาจากสง่าราศีแล้วกลายเป็นลูกของความมืดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูซิเฟอร์นำก็คือจะอยู่ในความมืดนะคะแล้วก็ อยู่ในความโกลาหล เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยอยากจะร่ำรวยแต่แลกจิตวิญญาณของพวกเขาแล้วก็บูชานะคะบูชาซาตานในเนื้อเพลงของเขานะคะข้าพเจ้าจะไม่เอ่ยชื่อนักร้องต่างประเทศนะคะแต่มีเพลงมากมายที่บูชาลูซิเฟอร์หรือในคอนเสิร์ตเราสามารถเห็นได้ว่าเขาจะมีลักษณะคอนเสิร์ตที่ถวายซาตานนะคะถ้าคนที่เข้าใจในเรื่องของมิติฝ่ายวิญญาณหรือในเรื่องของการบูชาซาตานนะคะเราจะเห็นสิ่งเหล่านี้แทรกอยู่ในคอนเสิร์ตเยอะแยะนะคะแต่คนเหล่านี้แลกซื้อ ความมั่งคั่งด้วยจิตวิญญาณของพวกเขาเองเขาขายจิตวิญญาณให้กับซาตานนะคะแต่คนเหล่านี้ก็จะเสียชีวิตในอายุที่น้อยนะมันเป็นการแลกเปลี่ยนกัน เพราะนั้นในอดีตของเราอาจจะมีบรรพบุรุษของเราแลกเปลี่ยนนะขายจิตวิญญาณของลูกหลานเพื่อแลกกับความมั่งคั่งในตอนนั้นนะแลกความมั่งคั่งมาแต่ผลของคำสาปแช่งนั้นมันตกมาถึงลูกหลานนะแบบนี้ก็เป็นไปได้อันนี้เราก็ต้องไปขุดค้นดูว่าตระกูลของเราทำอะไรมานะคะสิ่งที่3ก็คือนะคะการใช้เงินของเราเองว่า เราไม่รู้จักการวางแผนเงินที่ถูกต้องเป็นคนที่แบบใช้เกินตัวไม่มีการวางแผนในการใช้เงินใดๆทั้งสิ้นนะสิ่งเหล่านี้นำมาซึ่งคำสาปแช่งในชีวิตทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากดำเนินชีวิตถูกต้องนะคะเราเริ่มถวายแด่พระเจ้านะอย่างถูกต้อง2คือ ตัดสัมพันธ์กับคำสาปแช่งทั้งหลาย 3. ขอพระเจ้าช่วยเราเปลี่ยนนิสัยที่จะมีวินัยในการใช้เงินและขอพระเจ้าอุดถุงก้นรั่วให้กับเรานะคะ ข้าพเจ้าอยากจะนำพี่น้องอธิษฐานแบบนี้นะคะว่า ข้าแต่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ในน้ำพระทัยของพระองค์ที่พระองค์ต้องการให้ลูก มีชีวิตแห่งความมั่งคั่งเพราะความมั่งคั่งนั้นถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และลูกเป็นลูกของพระองค์ลูกได้รับมรดกที่มาจากพระองค์คือความมั่งคั่งในแผ่นดินโลกและความมั่งคั่งในแผ่นดินสวรรค์แต่ถ้าหากวันนี้ลูกยังใช้ชีวิตของคนที่ชักหน้าไม่ถึงหลังเป็นหนี้สิน มีภาระหนี้สินอย่างมากมาย หรือเงินไม่พอใช้อยู่ในความขาดแคลน หรือตกอยู่ในหลุมพรางใดๆของการเงินก็ตามที่ทำให้ลูกนั้นขาดเสรีภาพลูกอธิษฐานขอพระเจ้าทรงโปรดยกโทษให้กับลูกในความบาปที่ลูกอาจจะทำไม่รู้ตัว และยกโทษให้กับบรรพบุรุษของลูกที่พวกเขาอาจจะทำบาปต่อพระเจ้าลูกอาจจะไม่ได้รู้หรือเข้าใจในเรื่องนี้แต่ลูกอาจจะกำลังรับผลของคำสาปแช่งเหล่านั้นที่ตกทอดมาพระองค์เจ้าค่ะถ้าเป็นอย่างนั้นลูกอธิษฐานขอพระองค์ทรงช่วยลูกในการที่จะรู้จักในการถวายพระองค์อย่างสัตย์ซื่อให้ลูกสามารถวางใจในพระองค์มีประสบการณ์กับพระองค์ว่าเมื่อลูกถวาย พระองค์ทรง อวยพรกลับมาพระองค์เจ้าค่ะที่ลูกเห็นได้อย่างเป็นรูปธรรมพระเจ้าสอนลูกให้วางใจในพระองค์ ที่จะให้ส่วนของพระองค์กลับคืนแด่พระองค์ช่วยลูกที่ลูกจะไม่เป็นคนที่ฉ้อโกงพระเจ้าเพื่อลูกจะไม่ต้องตกอยู่ในคำสาปแช่งแต่ให้ลูกนั้นเป็นคนที่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าและให้ลูกนั้นมองพระเจ้าว่าเป็นพระเจ้าไม่ได้มองเงินว่าเป็นพระเจ้าของลูกเพราะลูกรู้ว่าเมื่อลูกมีพระองค์ลูกมีทุกสิ่งในชีวิตเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้จัดเตรียมเป็นผู้จัดหาและเป็นผู้ที่เลี้ยงดูลูกพระองค์เจ้าค่ะแต่วันนี้มันอาจจะมีท่อรอยรั่วและคำสาปแช่งใดๆที่อยู่ในชีวิตของลูกลูกอธิษฐานในพระนามของพระเยซูตัดสัมพันธ์ วิญญาณความยากจนและคำสาปแช่งที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษของลูกไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นพวกเขาทำอะไรแต่ลูกอธิษฐานและตัดสัมพันธ์และไม่รับผลของคำสาปแช่งที่บรรพบุรุษได้ทำไว้บัดนี้ลูกได้บังเกิดใหม่พร้อมกับองค์พระเยซูและพระเยซูทรงไถ่ลูกให้พ้นจากคำสาปแช่งบาปทั้งหลายแล้วลูกอธิษฐานตัดสัมพันธ์กับความบาปทั้งสิ้นของบรรพบุรุษและตัดสัมพันธ์ปลดปล่อยตัวเองให้พ้นจากคำสาปแช่งที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษลูกอธิษฐานตัดตอนคำสาปแช่งเหล่านั้นและประกาศว่าคำสาปแช่งเหล่านั้นไม่มีผลในชีวิตของลูกอีกต่อไปลูกประกาศเสรีภาพและประกาศชัยชนะอยู่เหนือความยากจนพระองค์เจ้าค่ะถ้าหากลูกนั้นเคยมีรายได้มาในทางที่ผิด ลูกอธิษฐานที่จะเลิกสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดพระองค์เจ้าค่ะเลิกในการที่จะได้เงินมาอย่างผิดๆขอพระองค์ทรงชำระพระองค์เจ้าค่ะเงินของลูกทุกบาททุกสตางค์ที่จะบริสุทธิ์เพื่อการลงทุนที่บริสุทธิ์และเกิดผลที่บริสุทธิ์ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะช่วยลูกที่ลูกนั้นจะสามารถยกหนี้ให้กับผู้อื่นได้และช่วยลูกในการที่ลูกนั้นจะหันกลับจากการหาเงินจากทางบาปทั้งสิ้นพระเจ้าแต่ขอพระองค์ทรงประทานช่องทางใหม่ในการทำมาหากินให้กับลูกเพื่อลูกจะหาเงินได้อย่างสุจริตและบริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะพระองค์ทรงเป็นเจ้าของสติปัญญาและคลังทรัพย์ทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะพระองค์ทรงรู้ว่าการงานใดในโลกนี้ที่จะทำรายได้มาพระเจ้าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษเงินที่ลูกได้มา จากความบาปหรือในช่องทางที่ไม่ถูกต้องและขอพระเจ้าช่วยในการที่จะเปลี่ยนแปลงให้กับลูกด้วยที่จะมีอาชีพที่สุจริตแล้วก็ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานพระเจ้าขอพระองค์ทรงสร้างวินัยในชีวิตของลูกให้ลูกเป็นคนที่มีแผนงานในการใช้เงินอย่างถูกต้องพระองค์เจ้าค่ะเพื่อที่ ทรัพย์สินที่ลูกได้มานั้นจะเหลือ และมีไว้ในการเก็บสำรองและมีอยู่เพื่อเกิดความมั่งคั่งในชีวิตของลูกที่ลูกจะสามารถแบ่งไม่ว่าเงินนั้นจำนวนมากแค่ไหนหรือน้อยแค่ไหนพระเจ้าลูกรู้ว่าพระองค์สามารถทำได้ขอพระองค์ทรงอุดถุงก้นรั่วและขนาบตัวที่ทำลายให้กับลูกพระองค์เจ้าค่ะที่ลูกจะไม่มีรายจ่ายอะไรที่มันไม่ได้จำเป็นพระองค์เจ้าค่ะแต่ในรายจ่ายที่จำเป็นนั้นพระองค์ก็จะทรงจัดหาและจัดเตรียมให้กับลูกพระองค์เจ้าค่ะให้ลูกนั้นเป็นคนที่ใช้เงินอย่างสัตย์ซื่อและดูแลตะลันดูแลอารักขาเงินของพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อเช่นเดียวกันพระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานในพระนามของพระเยซูพระองค์เจ้าค่ะลบคำสาปแช่งทั้งหลายแห่งความยากจนในชีวิตและเวลานี้ลูกอธิษฐานและประกาศพระสัญญาของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะว่าพระองค์ทรงให้เราเป็นหัวและไม่ได้เป็นหางและให้เราสูงขึ้นทางเดียวและไม่ตกต่ำลงพระเจ้าลูกอธิษฐานสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่นี้พระองค์เจ้าค่ะที่เรานั้นจะทะลุทะลวงในด้านการเงินทุกอย่างพระเจ้าเปลี่ยนแปลงการใช้เงินของเราท่าทีความคิดเกี่ยวกับเงินทองของเรานั้นให้ถูกต้องตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานในพระนามของพระเยซูประกาศถอนหักโซ่ตรวนวิญญาณของการเป็นหนี้สินทุกอย่างพระองค์เจ้าค่ะหนี้สินพันธนาการไม่ว่าจะเป็นฝ่ายวิญญาณฝ่ายกายภาพพระองค์เจ้าค่ะในพระนามของพระเยซูเราอธิษฐานแล้วประกาศให้หนี้สินทุกอย่างนั้นเป็นโมฆะไปในพระนามของพระเยซูลูกประกาศเสรีภาพในด้านการเงินทุกอย่างพระเจ้าที่เรานั้นจะไม่เป็นผู้ที่หยิบยืมแต่เราจะเป็นผู้ที่มีมากมายและเป็นผู้ที่ให้คนอื่นยืมพระองค์เจ้าค่ะและให้ยืมตามพระประสงค์ของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะที่เงินของเรานั้นจะหว่านออกไปในดินดีเพื่อที่มันจะเกิดผลแล้วเกิดผลกลับมาหาเราพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะที่หนุนใจของพระองค์ว่า เมื่อเรายิ่งหว่านออกไปเราจะยิ่งมั่งคั่งพระองค์เจ้าค่ะเมื่อเราถวายแด่พระองค์พระองค์จะทรงอวยพรยุ้งฉางของเราอวยพรบัญชีธนาคารของเรานั้นให้ล้นและเต็มอิ่มไปด้วยของดีพระองค์เจ้าค่ะเงินของเรานั้นจะไม่มีวันที่หมดบัญชีพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงเพิ่มเติมให้กับเราเสมอพระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานอวยพรอยู่เหนือพี่น้องทุกคนพระเจ้าถ้าหากใครเป็นหนี้สินอยู่พระเจ้าลูกอธิษฐานและประกาศว่าปีนี้หนี้สินของพวกเขานั้นจะหมดไปพระเจ้าจะไม่มีใครที่เป็นหนี้อีกต่อไปพระเจ้าแต่พระองค์จะทรงใช้หนี้ทุกบาททุกสตางค์แทนพวกเขาพระเจ้าและพวกเขานั้นจะมีเงินสำหรับเก็บสะสมพระองค์เจ้าค่ะพวกเขาจะได้ใช้ทรัพย์สินของเขาในการถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะคือในการที่จะหว่านในพันธกิจของพระองค์ด้วยพระเจ้าพระองค์ทรงอวยพรพวกเขาอย่างเหลือเฟือที่จะมีไว้สำหรับตัวและมีไว้เพื่อแจกจ่ายพระองค์เจ้าค่ะเพื่อให้พระนามของพระองค์เป็นที่ขอบพระคุณพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์สำหรับการจัดเตรียมและการปกป้องอารักขาที่มาจากพระองค์พระเจ้าในพระนามของพระเยซูเราอธิษฐานและเราประกาศการครอบครองอยู่เหนือทรัพย์สินและมรดกของเราพระองค์เจ้าค่ะและปกป้องในส่วนพระพรของเราด้วยเราอธิษฐานและปกป้องเงินในบัญชีธนาคารของเราที่มีอยู่นั้นที่มันจะไม่ถูกลักขโมยไปด้วยมารซาตานพระองค์เจ้าค่ะแต่พระองค์จะทรงอารักขาทรัพย์สินของเราไว้อย่างมีสวัสดิภาพและสิ่งที่เรามีนั้นจะเพิ่มพูนมากขึ้นพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน